ได้เป็นฝั่งเป็นฝาเป็นผู้เป็นคนกับเขาสักทีนึง
เดี๋ยว
คือ
เป็นผู้เป็นคน
แล้วทำไมไอ้ที่มันยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่มนุษย์มนาเรื่องไงเขาไม่ใส่พี่ว่าของฉันอย่างนี้ก็บอกฉันไม่ดีตรงไหนแล้วความดีก็ใส่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
นี่ เทวทน พี่ขอโทษแล้วกัน นี่พี่ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลยพี่ดีใจด้วยต่างหากถ้าเจ้าอยากแต่งงานพี่ก็ไม่ว่าแล้วพาพี่มาบ้านพญาศรีใสนรงค์ทำไม
ผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยอยู่ในนี้
ไงเอาไง
อยู่ที่นี่
อยู่ที่บ้านศรีใสนรงค์
เอ้างั้นก็พาพี่เข้าไปได้เลยไป
เอาไปที่
เตรียมตัวเดือดร้อน
ใครเป็นคนร้ายวันนั้นเห็นหรือเปล่า
คนร้ายก็หาไม่ได้
ทุกคน
ว้าตายแล้วพระองค์
เฮ้ย
เอ้า
พระองค์
อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
พญาศรีใสนรงค์คุณหญิง
เรามาแล้ว
พระองค์ประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ อุ้ยตายแล้ว
เจริญสุขเถิดทุกๆคน
เสด็จมาหม่อมฉันไม่ได้เตรียมอะไรไปต้อนรับเลยเพคะ
นี่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องพิธีการรีตองอะไรมากมาย
โอ้ ขอเดชะ
ว่ายังไง
นี่มีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าถึงว่าเสด็จมาที่บ้านของผมฉันเองเลย
พอดีว่ามีธุระสำคัญที่จะคุยด้วยอนุชาของเราเขาอยากจะแต่งงาน
ฮะ ศรีอนุชาอยากจะแต่งงานแล้ว
ใช่
อยากจะมีพระมเหสีเทียบพระที่ไปชอบราชธิดาเมืองไหนหรือว่าลูกขุนนางคนไหนพระเจ้าค่ะ
นี่ไม่ใช่ราชธิดาเมืองไหนเลยบุคคลที่น้องเราอยากแต่งงานด้วย อยู่ที่บ้านหลังนี้
โอ้ว่า เฮ้ยเอาแล้วพระองค์อย่าบอกเลยว่าไปชอบ
<laughs>
ลูกหลานก็หม่อมฉันในบ้านเนี่ย
ก็น่าจะใช่นะมีใครบ้างล่ะ
อ๋อ
ใคร
นางวรพิษใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
วรพิษเหรอ
กว่าจะนึกออก
หลานสาวของหม่อมฉันนี่กำลังอ้อๆเลย
งั้ นรอสักครู่หนึ่งนะ
พระเจ้าค่ะ
นี่เทมทนเจ้าสาวที่เจ้าอยากแต่งงานด้วยชื่อว่าอะไร อะไรนะ
แพรวพัน
อ๋อชื่อว่าแพมเพิร์ส
เฮ้ย
ใช่ปะเนี่ย
แพมเพิร์สที่ไหนมีล่ะ
ผู้หญิงอะไรชื่อแพมเพิร์สวะ
ไหนเล่า ไม่ บอกแพรวพันแพรวพัน
แล้วทำไมไม่บอกให้มันชัดเจนเล่า
แล้วทำไมไม่ฟังให้มันชัดเล่า
สรุปคือพี่ผิด
เอ้า
นี่ขอโทษทีพอดีได้ยินไม่ถนัดชื่อว่าแพรวพันธุ์
แพรวพันธุ์ อุ้ย
ใช่
ขอเดชะแต่งไม่ได้พระเจ้าค่ะ
น้องสาว เอ้าทำไมแต่งไม่ได้เล่า
คุณได้โปรด อีนางแพรวพันธุ์เป็นหลานของผมใช่ก็จริง แต่แต่งไม่ได้เพราะว่า
เพราะอะไร
พ่อของอีนางแพรวพันธุ์เนี่ย มันคือกบฏแผ่นดินลูกกบฏไม่สมควรแต่งแต่งไม่ได้
ลูกกบฏนี่พน้องท่าน
ขอเดชะแต่งไม่ได้
เอาไงดีเขาบอกว่าแพรวพันธุ์เนี่ยเป็นลูกกบฏของแผ่นดินเจ้าจะแต่งงานด้วยหรือไม่
เอ้า ถามอีกแล้ว เป็นเจ้าได้ยังไงเนี่ยเป็นเองหรือจับฉลากมาเนี่ยถามจริง
นี่ก็พี่ไม่ได้เป็นคนที่จะแต่งงานด้วยนี่นะ
แต่มันก็ต้องตัดสินใจได้ไงเสด็จพี่เรื่องที่ผ่านมาพ่อเขาก่อลูกไม่ได้ทำนิ้วไหนร้ายตัดนิ้วนั้นทิ้งไป
คือสรุปเจ้ายังไงก็จะแต่งงาน
อ้าวถามอีกแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวพี่จัดการให้สรุปแล้วน้องเราไม่มีปัญหาตกลงจะแต่งงานด้วย
จะแต่งอีก
แต่งด้วย
ใช่
แต่งไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เอาทำไมอีกเล่า
เคยได้ยินไหมโบราณกินลูกกินผัว
มัน
นี่อีแพรวพันธุ์เนี่ยเข้าข่ายขอเดชะไม่นานนี่ผ่านมาแต่งงาน
คืออะไร ทำไม
จะแต่งงานไม่ได้แต่งที่พระเจ้าค่ะอ้าวก็เจ้าบ่าวมาตายกลางงานแต่งเลย
เจ้าบ่าวตายกลางงานแต่ง
เป็นเลิกไม่ดีเพราะฉะนั้นศรีรุชาแต่งไม่ได้แน่
นี่พี่มณฑลเจ้าได้ยินหรือเปล่าสรุปเจ้ายังไงฮะ
ไม่ได้
เปรียบตัวข้านี้ ดังศรพระราม
ค่ะ
จึงปักกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องหลงมนตาจนไม่อาจห้าม หำหำหือ
มีหำหำ
มาเดือนไหนเนี่ย
ชลอยว่า
หำหำนี่ท่อนไหนเด็กคะ
ขอโทษทีคุณหญิงป้าข้าพเจ้าไม่ได้ท่องมา
ไม่เป็นไรเด็กคะ
ชลอยว่าแพรวพันธุ์เนี่ยยังไม่ทันได้เข้าหอเจ้าบ่าวก็ต้องมาตายก่อน
ยังไม่ได้เข้าหอเลยเด็กคะ
เขาเรียกว่าพรหมลิขิตจะเป็นการรังเกียจไหมคุณหญิงปล้าเจ้าเอ๋ย
เพคะ
ถ้าข้าพเจ้าจะทูลขอแพรวพันธุ์กับคุณหญิงปล้านะ
ถ้าหากว่าพระองค์ท่านต้องการแม่แพรวพันธุ์คุณหญิงปลายกให้เลยเพคะ
มันต้องอย่างนี้นะคุณหญิงป้า
ก็แค่นั้นเอง
แต่งเลย
จะยุ่งยากอะไร
เพคะ
พี่ดีใจด้วยเอาล่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่แม่งานขอมอบให้มาให้คุณหญิงจัดการก็แล้วกัน เราฝากด้วย
เพคะไม่ต้องเป็นห่วง
ไป กลับเมือง
เนี่ย ปากดีนักนะมึงนะ มึงรู้จักดาบลบลุกป่ะ รอให้รับตาเมียกูจะเตะให้ลาบ
เอา
ส่งพระซุ่มซ่ามด้วย
เจ้าที่ผู้หญิงก็แล้ว
เชิญเสด็จเลยเพคะพระองค์ท่าน
ยังไงฝากด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะบอกฉันจัดการให้เรียบร้อยเลย
เทมณฑลพี่กลับเมืองก่อนนะ
เสด็จดีๆนะเพคะอุ้ยดูสิเป็นบุญของแพรวพันธุ์จริงๆเลยคุณพี่ จะได้เป็นถึงเมียเจ้าเชียว
แต่เป็นบาปขององค์ราชบุตรคุณหญิง
บาปอะไรของคุณพี่
ผู้ที่นี่หาเรื่องตายทั้งครอบครัวแล้วนะ
อะไรคะ
หลานไอ้สัจจาตายคาบ้านยังจับคนร้ายที่ยิงไม่ได้เลย
คุณพี่
ฮะ โอ้โหไปเป็นหมาถูกรถทับเลยเป็นไง
โอ้โห
แหมสง่างามจริงๆศรีอนุชา
คุณพี่
คุณหญิงฟังนะ
มันไม่
ถ้า